การมองโลกในแง่ดีเป็นที่ตั้ง ก่อเกิดหวังความสุขให้ทุกข์หาย อุปสรรคใดๆไม่ก้ำกลาย สิ่งชั่วร้ายกลายร่างกลับทางดี มองโลกนี้ให้ดีเป็นสีสวย ฉาบไว้ด้วยความรักพร้อมศักดิ์ศรี ถ้าทุกอย่างเรามองไปในแง่ดี โลกใบนี้ก็สดใสในใจเรา กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิตนำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง วิธีฝึกให้อภัยเพื่อที่จะให้จิตใจของเราสูงขึ้น ท่านผู้ฟังครับ ก็กับเรื่องบางเรื่องกับคนบางคนนั้น เราก็อาจจะใช้เวลาที่นานร่วมถึง10 ปี กว่าที่จะได้ให้อภัยคนคนนั้นไป ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกครับ ก็ไม่มีคำว่านานไปหรือเร็วไปสำหรับเรื่องแบบนี้ แต่ละคนนั้นก็ย่อมที่จะใช้เวลาในการเยียวยาหัวใจของตนเองที่มีความต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะเริ่มให้อภัยใครสักคนนั้น เราก็จะต้องบอกกับตนเองเสมอว่า เราจำเป็นจะต้องก้าวข้ามความโกรธ ความเกลียด ความเครียดแค้นทั้งปวงในใจของเรา จะต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้เสียก่อน แม้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันจะแสนยากลำบากแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ขอให้ได้จำไว้ครับว่า เรื่องของการให้อภัยนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาหาคนแพ้หรือคนชนะ แต่ทว่ามันเป็นการปลดปล่อยบ่วงที่ติดค้างในใจของตนเองออกไป ใครที่ปล่อยได้ก่อน ปลดได้ก่อน ก็เพื่อที่จะเป็นไปเพื่อสุขภาพจิตที่ดีขึ้นของตนเอง ที่จะเป็นไปในวันข้างหน้าต่างหาก สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากการที่เราได้ให้อภัยนั้น ก็คือจะทำให้เราเครียดน้อยลง ลดความกังวล หลักๆก็มาจากการที่เราทิ้งอารมณ์ในทางด้านลบ ก็อย่างเช่นโกรธ โมโห เจ้าคิดเจ้าแค้นออกไป ก็จะทำให้จิตใจของเรามีความทุกข์น้อยลงไปด้วย เผลอๆก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วยซ้ำครับ และหากว่าวันนี้เราอยากจะให้อภัยคนอื่น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ก็ขอมาแนะแนว แนะนำวิธีคิด ที่ท่านผู้ฟังสามารถจะนำไปฝึกฝนในเบื้องต้น และสามารถจะลองไปปรับใช้กันดูได้ครับ ลำดับแรกนั้นก็ขอให้เราได้ทำความเข้าใจว่า ไม่มีใคร ที่จะมีแต่ความสมบูรณ์แบบไปหมด ทุกคนก็คือมนุษย์ และมนุษย์ทุกคนก็ล้วนจะเคยผิดพลาดกันมาแล้ว ก็ลองถามกับตนเองดูว่า แม้แต่ตัวของเราเอง ก็ยังเคยทำผิดพลาดไม่ใช่หรือ ก็จะได้คาดหวังความ perfect จากคนอื่น ก็เพราะว่าเรื่องบางเรื่องนั้น ตัวของเราเองก็อาจจะยังทำไม่ได้ครับ ความล้มเหลว ผิดแผน การไม่ได้ตั้งใจก็คือสิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่บ่อยครั้งในชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วหากว่าเราโกรธ หรือเกลียดใคร เพียงเพราะเขาทำไม่ถูกใจเรา มันก็คงจะไม่ยุติธรรมใช่ไหมล่ะครับ ก็จึงอยากที่จะขอแนะนำเอาไว้ว่า เราก็จึงจำเป็นที่จะต้องบอกกับตัวของเราเองว่า ทุกๆคนนี้เขาก็มีโอกาสจะพลาดพลั้งกันได้ แต่ทว่าจะรับผิดชอบต่อความผิดพลั้งนั้นอย่างไร ตรงนี้มากกว่าที่ควรจะคำนึงถึง เมื่อเราสามารถทำความเข้าใจในตรงนี้ได้ เราก็จะสามารถเริ่มต้นในการให้อภัยคนอื่นได้ง่ายมากขึ้นครับ และอย่างต่อมาที่ควรจะมีเป็นข้อพื้นฐานในใจของเราเลยก็คือ การเอาใจเขามาใส่ใจเรา ก็ขอให้ลองคิดในมุมกลับกันว่า ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หากว่าเราเป็นเขา เราจะทำอย่างไร ก็ขอให้ลองถามกับตนเองดูว่าทำไมเขาถึงเลือกทำแบบนั้น มีเหตุผลอะไรกัน อะไรที่ทำให้เขาได้ตัดสินใจแบบนั้น เมื่อคิดในทางกลับกัน ในบางที ถ้าเราอยู่ในจุดของเขา ในสถานการณ์เช่นนั้น เราก็อาจที่จะทำเช่นเดียวกันกับเขาก็ได้ครับ อย่างต่อมานั้นก็คือการที่เราหัดที่จะมองด้านที่ดีๆของคนอื่นบ้าง ก็คล้ายๆกับการเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นแหละครับ แต่ก็เป็นเรื่องของการโฟกัสที่เป็นไปในเรื่องบวกๆที่เป็นเรื่องในแง่บวกของผู้อื่น ก็เพื่อจะเป็นการฝึกให้ใจของเรานี้มองรอบด้าน และมีความเข้าใจในตัวของบุคคลอื่นๆมากยิ่งขึ้น ในมุมที่ร้ายๆที่เราเจอ นั่นก็อาจจะไม่ใช่ตัวตนของเขาแต่เพียงอย่างเดียว ในสถานการณ์อื่น เขาก็อาจจะมีด้านบวกให้เห็น เพียงแค่เรานั้นเปิดใจที่จะมองและก็ยอมรับ นั่นก็จะทำให้เราเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเพิ่มมากขึ้นครับ ท่านผู้ฟังครับ เชื่อว่าในช่วงชีวิตของท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ก็คงจะมีโอกาสได้พบเจอกับบุคคลประเภทที่ว่า เราได้ทำดีด้วย เคยได้ให้ความช่วยเหลือแก่เขา แต่นอกจากเขาจะไม่แทนคุณแล้ว เขาก็กลับไม่สำนึก หันกลับมาแหวงกัด มาแทงข้างหลัง มาทำร้ายเราเสียอีก ก็กลายเป็นว่าเราทำดีกับคนไม่ขึ้น เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะเคยมีโอกาสได้เจอกับเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ อาจจะเจอน้อยครั้งบ้าง มากบ้าง หนักหรือเบาบ้าง ก็อาจจะต่างกันตามแต่ละตัวบุคคลไป ผมก็จึงขออนุญาตมาพูดคุย ในหัวข้อที่ว่า เมื่อเราต้องเจอกับคนที่เนรคุณ แล้วจะต้องทำอย่างไร สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญนั้น คือหากเราได้มีโอกาสได้ให้ความช่วยเหลือ ได้ทำคุณความดีต่อใครนั้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรให้ใคร ก็อยากที่จะให้ท่องไว้นะครับ ว่าอย่าได้หวังผลตอบแทน แล้วเรานั้นก็จะมีความสุขกับการให้ ไม่ว่าจะให้ไปในวงกว้าง หรือให้เฉพาะบุคคล เพราะการที่เรานั้นจะให้อะไรกับใคร เพื่อที่จะให้เขาสำนึกในบุญคุณของเรานั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องให้อะไรดีๆกับใครสัก100 คน เราทำถึงขนาดนั้นแล้ว ถึงจะมีคนหนึ่ง ที่จะจำได้ว่าตัวเรานั้นเคยมีบุญคุณกับเขา และในบางครั้งนั้นก็อาจจะต้องเป็นพันหรือหลายพันคน ถึงจะมีสักคนหนึ่งที่อยากจะตอบแทนบุญคุณของเราอย่างเหลือเกิน เพราะโดยปกติธรรมชาติของมนุษย์นี้ก็เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นแล้วถ้าเราได้มีโอกาสได้ให้ความช่วยเหลือได้ทำดีกับใครนั้น ก็ขอให้พึงหวังไว้ว่าเราจะทำบุญแบบที่ให้เปล่า และก็อาจจำต้องที่จะคาดหวังเผื่อใจไว้ด้วยว่า คนที่เราดีด้วยในวันนี้ก็อาจจะสนองคุณด้วยการทำร้ายเรา ที่เป็นเช่นนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยทำเช่นนั้นมาก่อน โดยที่ไม่รู้ตัวและก็จำไม่ได้แล้ว เพราะเป็นเรื่องที่ผ่านมานานตั้งแต่อดีตกาลนานไหน ตั้งแต่ภพไหนชาติไหนก็ไม่รู้ และในส่วนของกรรมของคนที่ลืมบุญคุณคนนี้ วิบากผลของกรรมนั้น ก็จะทำให้เขาเป็นผู้ไม่ได้รับความเห็นใจ ไม่มีคนที่จะให้ความช่วยเหลือในยามที่ลำบาก แต่หากถึงขั้นเนรคุณ คือไม่ได้ตอบแทน ก็ยังให้โทษต่อผู้ที่มีคุณกับตนได้นี้ ก็จะได้รับวิบากผลของกรรมที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัส คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ต่อให้เจริญไปแค่ไหน ก็จะกลับมีแต่ความตกต่ำย่ำแย่ แบบชนิดที่ไม่คาดฝันกันเลยครับ และธรรมชาติพิเศษของการใช้หนี้บุญคุณนี้ก็มีอยู่ประการหนึ่ง คือจำนวนหนี้ยิ่งสูง และเรานั้นได้ใช้คืนอย่างสมน้ำสมเนื้อ เราก็จะยิ่งได้ผลานิสงส์นั้นอย่างมหาศาล น้ำหนักของกรรมดีที่เราได้ทำไว้กับพ่อแม่ ก็จะให้ผลอย่างเห็นได้ชัดในทันตา คือในชีวิตนี้ของเรานั้นก็จะไม่พบกับความตกต่ำ และถึงแม้ว่าในชาติปัจจุบันนี้ ถึงจะถูกวิบากผลแห่งกรรมเก่าเล่นงานอยู่ ก็จะได้รับความช่วยเหลือผ่อนหนักให้เป็นเบาตามสมควรครับ และการอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณให้อยู่อย่างสุขสบายนั้น ก็จะเป็นตัวตั้งเป็นหลักประกันว่าทั้งชาตินี้และชาติหน้า เราก็จะพบกับความเจริญรุ่งเรืองในการทำมาหากินยิ่งยิ่งขึ้นไป กับทั้งจะเป็นผู้ได้รับมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะไม่ถูกแย่งชิง หรือมีเหตุให้เสียมรดกไปอย่างไม่สมควร อันเกิดขึ้นด้วยอานิสงส์ของธรรมในข้อนี้ และนี่ก็เป็นหลักการสะท้อนให้เราทุกคนได้เห็นว่า ตัวเรานั้นเป็นทายาทแห่งกรรมกันทุกคน จะเป็นผู้ได้รับมรดกที่ตนได้สร้างได้ทำไว้อย่างเป็นรูปธรรมครับ และถ้าถามว่าทำไมคนบางคนนั้น มักทำคุณคนไม่ขึ้น แล้วก็มักจะเจอแต่มิตรที่ไม่ค่อยจริงใจ และจะโดนหักหลังอยู่เสมอ เป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ นั่นเป็นเพราะอะไร ก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังแบบนี้นะครับ คือคนเรานั้นถ้าจะเป็นคนที่ทำดีกับคนไม่ขึ้นจริง ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น การทำดีกับคนไม่ขึ้น หรือที่อาจจะเรียกว่าทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาป หรือทำบุญให้ความช่วยเหลือกับใครแล้ว เขาก็ไม่กตัญญูไม่มีแก่ใจมาสนองพระคุณ ซ้ำยังกลับมาแทงข้างหลัง หรือมาเล่นงานเราตรงๆเสียอีก ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง นี่ก็อาจจะมีส่วนที่เกิดขึ้นด้วยวิบากผลแห่งกรรมเก่า อาจเพราะเราได้เคยทำร้ายแบบเดียวกันกับผู้ที่มีพระคุณ จะเป็นพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือคนที่ได้เคยให้ความช่วยเหลือเราไว้ด้วยประการใดก็ตาม ทำกับเขาไว้อย่างไร ดวงก็ออกมาแนวนั้น ในณที่ที่กรรมผลิตผล บางคนนั้นก็อาจจะแค่ต้นชีวิต บางคนครึ่งชีวิต และในบางคนก็อาจจะต้องรับผลแห่งกรรมนี้ตลอดทั้งชีวิตครับ และถึงแม้ว่าต่อให้มันเป็นเรื่องจริง และเราก็รู้อยู่กับตัวอยู่แล้ว ก็ขอให้ช่างมันเสียเถิดครับ มันเป็นเรื่องของกรรมเก่า เป็นเรื่องที่เรานั้นไม่อาจจะย้อนกลับไปแก้ไขได้แล้ว แต่ว่าตัวเรานั้นก็ยังสามารถแก้ไขเรื่องต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ได้ ด้วยการที่เรานั้นได้ทำบุญใหม่ ทำในตอนนี้ก็ได้ในตอนนี้ และก็จะเป็นผลให้กรรมไม่ดีที่กำลังมาให้ผลเราอยู่นั้น สามารถที่จะบรรเทาเบาบางลงได้บ้าง ทั้งยังได้ใช้หนี้กรรม ได้ทำให้ใจนั้นพัฒนาขึ้น คนอื่นนั้นจะเป็นอย่างไรกับเรา จะทำยังไงกับเรานั้น มันก็เป็นเรื่องของเขา เป็นกรรมของเขาแล้ว และยิ่งถ้าเราได้รู้จากประสบการณ์ตรงว่า เจอคนกตัญญูบ้าง เจอคนเนรคุณบ้าง หมุนเวียนเข้ามาสลับกันไปครึ่งต่อครึ่ง อันนี้ก็จะสะท้อนได้ว่า เรานั้นก็เป็นเพียงแค่ปุถุชนคนธรรมดา ที่นึกได้บ้างไม่ได้บ้าง ว่าใครเป็นผู้มีพระคุณควรที่เราจะทดแทน และเมื่อเราได้รับผลของกรรมที่สมควรกันตามธรรมดาแล้ว ก็ขอให้มั่นคงในคุณงามความดี เมื่อเราได้ทำดีแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดี แต่ก็รู้สึกดีครับ เราจะได้รางวัลแน่ๆจากสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของตัวเราเองอยู่แล้ว มือที่หยิบยื่นปากที่พูดช่วยด้วยจิตที่คิดให้ ถ้าใจของเรานั้นไม่รู้สึกสว่างขึ้นไม่รู้สึกดีขึ้น ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติไปหน่อยละครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาไว้แค่นี้ ในเรื่องอื่นๆนั้นถึงจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นอะไรครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของสาระความรู้ข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจ นำมาพูดคุยส่งท้ายกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อของเราในวันนี้ ไม่มีใครที่ได้ดีจากการเนรคุณ ท่านผู้ฟังครับ ในช่วงชีวิตของเรานั้น ก็ล้วนแล้วแต่มีบุคคลมากหน้าหลายตา ที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของเรา และในหลายๆแบบนั้นเราก็ต้องรู้จักที่จะแยกให้ออกบ้าง ว่าเรื่องไหนจริงหรือเรื่องไหนแค่ละครที่ทำให้ดูน่าสงสาร เพราะในบางครั้งการที่เรานั้นได้ยื่นมือเข้าไปช่วยแทนที่จะได้รับสิ่งที่ดีคืนมาก็กลับกลายเป็นความซวย แต่ก็ขอให้เราได้เชื่อเถอะว่า ถ้าเขาไม่รู้จักสำนึกบุญคุณคน ไม่ว่าเขาจะประกอบการทำสิ่งใดก็ไม่ขึ้นไม่มีความเจริญ ชีวิตเหมือนจะดีแต่ก็จะไม่ดี เหมือนจะราบรื่นแต่ก็จะไม่ราบรื่น ล้มลุกคลุกคลานอยู่ที่เดิม สุดท้ายก็จะพังไม่เป็นท่า โดยที่เรานั้นไม่จำเป็นต้องทำอะไรหรือทำสิ่งใดเลย ไม่ต้องทวงบุญคุณ ทางที่ดีที่สุดนั้นก็คือการเลิกคบ การที่เราได้ถอยห่างออกไปให้ไกลจากชีวิตเขา จริงๆแล้วคนเรานั้นจะให้อยู่คนเดียวเพียงลำพังก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกัน ทั้งในด้านกำลังกายกำลังความคิดและอื่นๆ และถ้าได้รับการอุปการะจากผู้ใด ก็เรียกผู้นั้นว่าผู้มีบุญคุณหรือผู้มีพระคุณ ใครที่ช่วยเหลือให้การอุปการะแก่เราก็ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะลืมบุญคุณของคนคนนั้น ผู้ที่ไม่ลืมอุปการะที่ผู้อื่นมีแก่ตนนั้น ย่อมเป็นที่เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญไมตรี แต่หากว่าใครไม่รู้บุญคุณของคนอื่น หรือไปลบหลู่บุญคุณของผู้ที่มีอุปการะของตัวเอง คนผู้นั้นก็จะเป็นผู้ต้อยต่ำทำความดีไม่ขึ้นเป็นคนที่อาภัพ แม้จะพยายามขวนขวายยังไงก็มักจะล้มเหลวไม่เป็นท่าเหมือนเดิม การลบหลู่บุญคุณของผู้ที่มีพระคุณเขาเรียกว่าการเนรคุณ และการเนรคุณนี้ก็เป็นตัวกาลกินีที่จะคอยดึงให้คนที่เนรคุณนั้นต้องตกต่ำ ไม่มีโอกาสที่จะได้รับความสุขได้ในชีวิตนี้เลยเพราะไม่มีความกตัญญูไม่มีความเป็นผู้รู้คุณคน ก็ขอฝากไว้กับท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ว่าขอให้จงคิดได้เถิด เมื่อคิดได้แล้วก็ให้เปลี่ยนนิสัยตัวเอง ได้ชดใช้ตามสมควรแล้ว ชีวิตของเรานั้น ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ตามเหตุปัจจัยต่างๆ ที่ควรจะเป็นไป ท่านผู้ฟังครับ การกตัญญูรู้คุณคนแล้วตอบแทน นี่แหละครับ คือสัญลักษณ์ของคนดี เป็นเครื่องหมายของคนผู้มีคุณความดี มีคุณธรรมในจิตใจ ก็ขอฝากให้ทุกท่านได้นำไปคิดพิจารณากันดูครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับหลักการและแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ ณ ที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ